ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ณัฐจะมานำเสนอรถ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ใครได้คันนี้ไปทะเบียนสวยมากนะคะ เป็นป้ายทะเบียนสองตัวเนาะ สามกไก่สเสือแปดสี่นะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะคะ นี่ค่ะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ คันนี้ มาพร้อมกับไฟด้านหน้านะคะ แบบ multi-reflector นะคะ คันนี้ มีสัญลักษณ์ Vios ติดอยู่ด้านข้างหลอดไฟนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้านะคะ นี่ มีไฟตัดหมอกติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ ในส่วนของล้อรถนะคะ คันนี้จะเป็นล้ออัลลอยนะคะ ล้ออัลลอยขอบ สิบห้า ยางปี สองพันสิบแปด นะคะ ยางยังดูใหม่ๆ เหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ อันนี้ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองด้านข้างนะคะ นี่ สวยงาม มือจับประตูทั้งสี่ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่ สีเดียวกับตัวรถเลย สวยงามมากๆเลยค่ะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะนี่กระจกก็เป็นกระจกแท้โตโยต้าทั้งสี่บานนะคะ อันนี้มีสัญญาณกันขโมยติดมาให้จากโรงงานพร้อมนะคะ คันนี้ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายแบบเดิมๆเลย สวยงามมาก นี่ ด้านหลังนะคะ จะมีเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ติดมาให้สองจุดเนาะ ไฟทับทิมด้านล่างนะคะ ติดมาให้พร้อมนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้ติดไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ ตรงนี้เนาะ กล้องมองไม่เห็น แต่ว่ากระจกด้านหลังนี้คือติดตัวไล่ฝ้ามาให้พร้อมใช้งานนะคะ กรณีที่ฝนตกหนักนะคะ ก็คือมีตัวไล่ฝ้าติดมาให้เรียบร้อยแล้วก็มองเห็นทางแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถในส่วนอื่นๆกัน รายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ นี่นะคะ ประตูนะคะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ อันนี้ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย พวงมาลัยนี้ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอเลยนะคะ ยังใหม่ๆอยู่สวยงามอยู่เลยนะคะ คันนี้ เรือนไมล์นะคะ สวยงามมาก เครื่องเล่นนะคะ อันนี้เครื่องเล่นเสียงจะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี เสียบได้นะคะ แอร์นะคะ จะเป็นระบบแอร์อนาล็อกแบบหมุนมือเนาะ นี่ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้สวยงามมากๆเลย ในส่วนของเบาะนะคะนี่ คันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้าก็คือนั่งแล้วระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่ร้อนเนาะ นี่ เบาะใหม่ๆ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยเหี่ยวย่นนะคะ สวยงามมากๆเลย หัวน็อตข้างประตูนะคะ นี่ สีเดียวกับตัวรถไม่ถลอกนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนนะคะ รับประกันได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ ส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ มี safety belt ให้นะคะ สามเส้นเสริมความปลอดภัยให้ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สวยงามมาก มีที่วางแก้วนะคะ นี่ มีที่เก็บของได้นะคะ ตรงนี้สวยงามเลย ประตูนะคะ ประตูด้านหลังมีระบบล็อกเด็กเนาะ สำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆน้อยๆก็สามารถใช้โหมดนี้นะคะ เสริมความปลอดภัยให้ลูกให้หลานได้นะคะคันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายรถกันเนาะ ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ นี่กว้างมากนะคะ มีพรมปูมาให้เนาะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สามสี่ ใบเนาะ ใส่ได้อยู่เนาะ อันนี้นะคะจะมีตัวล้อยางอะไหล่แถมมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ ล้อยังดูใหม่ๆเลยอยู่นะคะ นี่ยังไม่ผ่านการใช้งาน มีชุดอุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ สวยงามมากค่ะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านท้ายนะคะ นี่ หัวน็อตก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่ไม่ขยับเขยื้อนนะคะ รับประกันได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ หัวน็อตทั้งสองด้าน นี่ สวยงามสุดๆเลย คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ได้คันนี้ไปราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ นี่ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ก็คือแห้งนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ไม่มีรอยน้ำมันหยดเลยเนาะ สวยงามมากนะคะ นี่ จุดแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์ตจากโรงงานยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์ต สวยงามมาก หัวน็อตสีเดิมกับตัวรถนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะคะ นี่สวยงามมาก ฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ถือว่า องค์ประกอบครบคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับรถมือสองที่เรานี่เราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาจะตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถทดลองขับได้เลยนะคะ ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัทด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจให้นัทมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย